สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ คลิปนี้ก็จะมาส่งยางให้กับลูกค้านะครับผม ตัวนี้เป็นยางสูตร ที จี สิบห้า สาม นะครับ ตัวนี้ถือว่าแรงสุดๆของท่า ที จี แล้วเนาะนะครับผม อ่าเป็นยางที่ใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับผม ก็ผมจะมียางที่ใช้ยิงในท่าทาบแก้มกับ ยางที่ใช้ยิงในท่าหลังหูเนาะนะครับ ที่เป็นยางสูตรนะครับผม ท่า butterfly ไม่มียางสูตรเนาะ เพราะว่าผม มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับผมมันไม่ค่อยมีคนเล่น ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นยางความหนา ศูนย์จุดห้า นะครับผมวันนี้ก็มีส่งเหมือนกันนะครับผมยาง ศูนย์จุดห้า ยาวธรรมดานะครับ สเปค ยี่สิบ สิบสาม สองร้อยห้าสิบ นะครับผมเป็นยางยาวธรรมดาที่ใช้ยิงในท่า butterfly นะครับแต่ว่าที่ถ่ายชมอยู่ตอนนี้จะเป็นยางสูตรนะครับ เป็นยางสูตร ที จี สิบห้า สาม นะครับ ขีดสามก็ถือว่าเป็นยางที่แรงสุดๆของท่านั้นๆแล้วนะครับผม สูตร อาร์ เอช ก็มีนะครับที่มันเป็นขีดสามนะครับ อาร์ เอช ก็จะเป็นยางที่ใช้ยิงในท่าหลังหูนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นยาง ที จี นะครับยางสูตร ที จี ก็จะเป็นยางที่ใช้ยิงในท่าทับแก้มนะครับ ก็ลูกค้า สั่งค่อนข้างเยอะเนาะยางสูตรนี้นะครับเขาว่ามันแรงนะครับ ก็ลูกค้าว่าดีก็ว่าดีตามนะครับถ้าลูกค้าว่าไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะครับผม ตามนั้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับทักมาได้นะครับเพจ We Shoot Steel Ball นะครับเพจ Slingshot ที เอช ผมไม่ได้ทำแล้วเนาะนะครับคลิปเก่าๆผมอาจจะบอกว่าให้ทักไปที่เพจ Slingshot ที เอช แต่ทีเนี้ยเพจ Slingshot ที เอช ผมลบไปแล้วนะครับผมผมสร้างเพจใหม่ขึ้นมาเป็นเพจ We Shoot Steel Ball นะครับ เหตุที่สร้างเพราะว่าคำว่า Slingshot เนี่ยมีคนใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมผมก็เลยกลัวว่าจะสับสนนะครับเดี๋ยวทักผิดทักถูกอะไรเงี้ยนะครับผมไปสั่งเพจร้านร้านอื่นเข้ามันเดี๋ยวยุ่งยากขึ้นมาแล้วก็มีปัญหาขึ้นมา เนาะนะครับก็เลยตั้งชื่อเพจใหม่เลยแล้วกันนะครับก็โอเคถ้าสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับผม